พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การตอบสนองต่อความต้องการของพระเจ้าและความต้องการในปัจจุบันที่อยู่ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า สัปดาห์ที่หนึ่ง ความต้องการของพระเจ้าในยุคปัจจุบัน วันพฤหัสบดีและวันศุกร์ เลขโรมันสาม พระเจ้าทรงจำเป็นต้องสิ้นสุดยุคสมัยนี้ โรมบทที่สิบสองข้อสอง เอเฟโซบทที่สองข้อสอง สองโครินโตบทที่สี่ข้อสี่ ติโตบทที่สองข้อสิบสอง อาราบิกหนึ่ง ก่อนที่องค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาจะมีสถานการณ์ที่เหมือนกับในวันของโนฮา มัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ข้อสามสิบเจ็ดถึงข้อสามสิบเก้า วงเล็บหนึ่ง โนฮาใช้ชีวิตอยู่ในยุคสมัยที่คดโกงและบิดเบือน เยเนซิสบทที่หกข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบสอง วงเล็บสอง ในมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ข้อสามสิบเจ็ดถึงข้อสามสิบเก้า และลูกาบทที่สิบเจ็ดข้อยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องค์พระเยซูเจ้าทรงเปรียบยุคสมัยของเราเหมือนวันของโนฮา กอไก่สภาพการของการดำเนินชีวิตที่ชั่วร้ายที่ทำให้คนในสมัยของโนฮาเมินชา ก่อนที่น้ำจะท่วมโลก เป็นภาพบรรยายถึงสภาพการที่จะนำไปสู่ความพินาศในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ก่อนที่ภัยพิบัติใหญ่และพารุเซียขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะเริ่มขึ้น ขอไข่ ถ้าเราอยากมีส่วนในการถูกรับขึ้นไปของเหล่าผู้มีชัยชนะ เพื่อจะรับสุขพารุเซียขององค์พระผู้เป็นเจ้า และหลบหนีจากภัยพิบัติใหญ่ เราต้องมีชัยชนะต่อผลกระทบที่ทำให้มึนชาจากการดำเนินชีวิตมนุษย์ในวันนี้ ลูกาบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสามสิบสี่ถึงข้อสามสิบหก อาราบิกสอง บนแผ่นดินโลกในวันนี้มีเพียงสองสิ่งเท่านั้น คือคนในสมัยที่คดโกงและบิดเบือน และคริสตจักรอันเป็นการสำแดงแห่งกลุ่มชนของพระคริสต์ กิจการบทที่สองข้อสี่สิบ ฟิลิปปอยบทที่สองข้อสิบห้า หนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อสอง บทที่สิบสองข้อสิบสอง ข้อยี่สิบเจ็ด อาราบิกสาม ถ้าเราอยากเป็นการสำแดงแห่งกลุ่มชนของพระคริสต์ในการดำเนินชีวิตคริสตจักร เราก็จำเป็นต้องเป็นครอบครัวของโนฮาในวันนี้ ที่ก่อสร้างพระคริสต์แห่งกลุ่มชน อันเป็นนาวาที่จะช่วยเราให้รอดจากคนในสมัยที่คดโกงและบิดเบือน และนำเราเข้าสู่ยุคแห่งอาณาจักรของพระเจ้าที่จะมาถึง เยเนซิสบทที่หกข้อแปด ถึงบทที่แปดข้อสาม หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อสอง ฟิลิปปอยบทที่สองข้อสิบสองถึงข้อสิบสาม หนึ่งเปโตรบทที่สามข้อยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด อาราบิกสี่ นาวาที่โนฮาก่อสร้างขึ้นมาคือแบบเล็งของพระคริสต์ผู้เป็นความรอดของพลไพร่ที่พระเจ้าทรงเลือกสรร นาวาที่เรากำลังก่อสร้างในวันนี้คือพระคริสต์แห่งกลุ่มชน ซึ่งก็คือคริสตจักรอันเป็นการช่วยเราให้รอดจากคนในสมัยที่คดโกง บิดเบือน และชั่วร้ายในทุกวันนี้ ข้อ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสอง ข้อสิบสอง ข้อยี่สิบเจ็ด อาราบิกห้า ชีวิตคริสตจักรคือนาวาในวันนี้ซึ่งจะสิ้นสุดยุคปัจจุบัน และนำมาซึ่งอาณาจักรของพระเจ้า บทที่หนึ่งข้อสอง บทที่สิบสองข้อสิบสอง ข้อยี่สิบเจ็ด หนึ่งเทสโลนิเกบทที่หนึ่งข้อหนึ่ง ข้อเก้าถึงข้อสิบ วงเล็บหนึ่ง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปรารถนาครอบครัวของโนฮาที่จะก่อสร้างนาวาและเป็นพยานต่อต้านแนวโน้มของยุคสมัยนี้ เพื่อพระองค์จะสามารถใช้พวกเขาในการสิ้นสุดยุคสมัยนี้ และนำมาซึ่งยุคสมัยแห่งอาณาจักร เฮบรายบทที่สิบเอ็ดข้อเจ็ด วิวรณ์บทที่สิบเอ็ดข้อสิบห้า วงเล็บสอง สิ่งที่เรากำลังก่อสร้างอยู่ในการดำเนินชีวิตคริสตจักรคือพระคริสต์แห่งกลุ่มชน ในฐานะนาวา ซึ่งมีเพื่อความรอดของเรา และความรอดของคนทั้งปวงที่อยู่ภายใต้การดูแลของเรา หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อสิบสอง บทที่สิบสี่ข้อยี่สิบหก ฟิลิปปอยบทที่สองข้อสิบสองถึงข้อสิบสาม อาราบิกหก พระเจ้าทรงต้องการคริสตจักรหรือนาวา อันเป็นสถานที่ซึ่งให้เราสามารถถูกช่วยให้รอดจากคนในสมัยที่ชั่วร้ายในวันนี้ กิจการบทที่สองข้อสี่สิบถึงข้อสี่สิบเจ็ด วงเล็บหนึ่ง พระเจ้าทรงประสงค์ที่จะช่วยเราให้รอดจากคนในสมัยที่คดโกง และนำเราเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้า เพื่อจะทำให้พระประสงค์ที่นิรันดร์ของพระองค์สำเร็จเป็นจริง ผ่านนาวานี้ มัทธิวบทที่หกข้อสามสิบสาม บทที่สิบสามข้อสี่สิบสาม ลูกาบทที่สิบสองข้อสามสิบสอง วิวรณ์บทที่สิบเอ็ดข้อสิบห้า วงเล็บสอง พระเจ้าทรงคำนึงว่าเราอยู่ในนาวา ซึ่งก็คืออยู่ในการดำเนินชีวิตคริสตจักรที่ถูกต้องหรือไม่ พระองค์ทรงประสงค์ให้เราเป็นส่วนหนึ่งของพระคริสต์แห่งกลุ่มชน เป็นส่วนหนึ่งแห่งพยานของพระเยซู หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อสิบสอง วิวรณ์บทที่หนึ่งข้อสอง ข้อเก้า ข้อสิบเอ็ด ข้อยี่สิบ บทที่ยี่สิบสอง ข้อสิบหก อาราบิกเจ็ด เมื่อนาวานี้ถูกก่อสร้างขึ้นแล้ว องค์พระเยซูเจ้าก็จะเสด็จกลับมา บทที่สิบเก้าข้อเจ็ด บทที่ยี่สิบสองข้อเจ็ด ข้อสิบสอง ข้อยี่สิบ วงเล็บหนึ่ง องค์พระผู้เป็นเจ้ายังไม่เสด็จกลับมา เพราะพระองค์ยังคงรอคอยให้นาวาถูกก่อสร้างให้เสร็จ มัทธิวบทที่สิบหกข้อสิบแปด ข้อยี่สิบเจ็ด วงเล็บสอง เมื่อพยานของคริสตจักรที่อยู่ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้ามีความสุขงอมแล้ว องค์พระเยซูเจ้าจะเสด็จกลับมา วิวรณ์บทที่สิบเก้าข้อเจ็ด บทที่ยี่สิบสองข้อเจ็ด ข้อสิบสอง ข้อยี่สิบ สัปดาห์ที่หนึ่ง วันศุกร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า มัทธิวบทที่สิบหกข้อสิบแปด บนศิลานี้เราจะก่อสร้างคริสตจักรของเราไว้ และประตูแห่งแดนมรณาไม่อาจมีชัยชนะต่อคริสตจักร ฟิลิปปอยบทที่สองข้อสิบสองถึงข้อสิบสาม ท่านก็จงกระทำให้ความรอดของตัวท่านเอง ถึงที่สำเร็จด้วยความเกรงกลัวจนตัวสั่น เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ดำเนินการอยู่ภายในท่าน ฟีลิปปอยบทที่สองข้อสิบห้า เพื่อท่านจะไร้ทิฏฐิและบริสุทธิ์ ไร้สิ่งเจือปน เป็นบุตรของพระเจ้าที่ปราศจากด่างพร้อย ท่ามกลางคนในยุคสมัยที่คดโกงและบิดเบือน มีเพียงแปดคนเท่านั้นที่ถูกช่วยให้รอดจากสมัยที่คดโกง โดยอยู่ในนาวาและผ่านน้ำ หลายคนอาจได้รับความรอดจากความพินาศนิรันดร์แล้ว แต่ผู้ที่ได้เข้าสู่นาวากลับมีอยู่ไม่มาก ถ้าอยากได้รับความรอดจากความพินาศนิรันดร์ เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย แต่ถ้าอยากถูกช่วยให้รอดจากสมัยที่ชั่วร้าย เราจำเป็นต้องก่อสร้างนาวา ฟีลิปปอยบทที่สองข้อสิบสองกล่าวว่า จงกระทำให้ความรอดของตัวท่านเองถึงที่สำเร็จ นี่ไม่ใช่ความรอดจากความพินาศนิรันดร์ แต่เป็นการถูกช่วยให้รอดจากสมัยที่คดโกงและบิดเบือน ซึ่งได้กล่าวไว้ในข้อสิบห้า หลายคนอาจพูดได้แต่เพียงว่าเราได้รับความรอดจากความพินาศนิรันดร์แล้ว นี่เป็นเพียงครึ่งหนึ่งแห่งความรอดของเราเท่านั้น เรายังต้องถูกช่วยให้รอดจากอีกครึ่งหนึ่งด้วย คือจากสมัยที่คดโกงและบิดเบือนนี้ เลือกอ่านข่าวสาร ถ้าจะได้รับความรอดจากความพินาศนิรันดร์ เราแค่ต้องทูลว่า โอ้ ข้าแต่องค์พระเยซูเจ้า ข้าพเจ้าเป็นคนบาป ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงตายเพื่อข้าพเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า และทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของข้าพเจ้า ข้าแต่องค์พระเยซูเจ้า โปรดอภัยแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้ากลับใจและเชื่อในพระองค์ มีเพียงเท่านี้ก็พอที่จะให้เราได้รับความรอดโดยพระคุณแล้ว แต่สำหรับส่วนที่เหลือแห่งความรอดของเรานั้น เราจำเป็นต้องร่วมมือกับพระเจ้า ฟีลิปปอยบทที่สองข้อสิบสามกล่าวว่า เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ดำเนินการอยู่ภายในท่าน จึงทำให้ท่านตั้งใจและกระทำการเพื่อความชอบพระทัยอันดีงามของพระองค์ สำหรับเรื่องนี้เราต้องกล่าวว่า เอเมน สำหรับการงานของพระองค์ ถ้าเราร่วมมือกับการดำเนินการของพระเจ้า เราจะถูกช่วยให้รอดพ้นจากสมัยที่คดโกงนี้ ในด้านลบอย่างปกติวิสัย เรายังจะเข้าสู่นาวา ซึ่งเป็นเครื่องหมายเล็งถึงการดำเนินชีวิตคริสตจักรที่ถูกต้องในด้านบวกด้วย เราจำเป็นต้องเข้าสู่การดำเนินชีวิตคริสตจักรที่ถูกต้อง ซึ่งเป็นที่จองจำของเรา พ่อแม่ของวิสุทธิชนบางคนกล่าวว่า สงสารตัวเองบ้างเถอะ อย่าไปคริสตจักรของลูกให้บ่อยนักเลย ทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ลูกก็ไปที่คริสตจักรอยู่แล้ว แค่นั้นก็พอแล้ว ลืมแล้วหรือว่านี่เป็นวันหยุด ทำไมลูกไม่หาวันพักผ่อนและหาความสุขสำหรับตัวเองบ้าง แต่คนที่พูดเช่นนี้ล้วนไม่ตระหนักว่าเรามีสิ่งที่ดีกว่าและสูงส่งกว่านั้น พวกเขาไม่รู้จักความบันเทิงฝ่ายสวรรค์ฝ่ายวิญญาณ และอัศจรรย์อย่างที่เราได้รับสุข เราถูกจองจำอยู่ในการดำเนินชีวิตคริสตจักร และเราก็รักชีวิตคริสตจักรนี้ คริสตจักรคือที่จองจำก็จริง แต่ก็เป็นความบันเทิงที่ดีที่สุดด้วย ขณะที่เหล่าอัครทูตกำลังประกาศกิตติคุณอยู่นั้น พวกเขาก็ได้ก่อสร้างนาวาไปด้วย ในนาวานี้พวกเขาก็ได้รับสุขความรอดที่ครบสมบูรณ์ นาวานั้นคืออะไร นาวาก็คือพระคริสต์แห่งกลุ่มชน ขณะที่เหล่าอัครทูตกำลังประกาศถึงพระคริสต์ที่เป็นคนคนเดียว พวกเขาก็ได้ก่อสร้างพระคริสต์แห่งกลุ่มชนไปด้วย โดยพระคริสต์แห่งกลุ่มชนนี้จึงทำให้ผู้คนนับพันนับหมื่น ไม่เพียงแต่ได้รับการช่วยให้รอดจากการพิพากษาของพระเจ้าเท่านั้น แต่ยังพ้นจากผู้คนในชั่วอายุที่คดโกงและบิดเบือนด้วย เราก็กำลังก่อสร้างคริสตจักร คริสตจักรคือพระคริสต์แห่งกลุ่มชน ในวงเล็บหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อสิบสอง ซึ่งในด้านหนึ่งก็คือนาวาในวันนี้นั่นเอง ผู้คนนับพันนับหมื่นคนที่ได้รับความรอดโดยการเข้าสู่การดำเนินชีวิตคริสตจักร มีหลายคนได้เป็นพยานว่าเขาได้รับความรอดโดยการเข้าสู่คริสตจักร แม้ท่านจะได้รับความรอดมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว ท่านก็ยังคงไม่ถูกแบ่งแยกจากโลกที่คดโกงนี้ จนกระทั่งท่านได้เข้ามาในคริสตจักร นาวาแห่งกลุ่มชนนี้เองที่ได้แบ่งแยกท่านออกมา เมื่อเราได้เข้าสู่คริสตจักรแล้ว ก็ไม่ต้องให้ใครมาบอกให้เราออกมาจากโลก เราก็เริ่มดำเนินชีวิตคริสตจักรทันที โดยการมาร่วมประชุมบ่อยๆ สิ่งอื่นๆที่เป็นของยุคสมัยนี้ก็ค่อยๆอันตรธานไป อะไรจะสามารถช่วยเราให้พ้นจากยุคสมัยที่บิดเบือนนี้ การดำเนินชีวิตคริสตจักรสามารถช่วยเราได้ เรากำลังก่อสร้างนาวาที่สามารถช่วยทั้งเราและผู้อื่นให้พ้นจากยุคสมัยที่พระเจ้าทรงปรับโทษ ในเล็บบทเรียนชีวิตเจเนซิส หน้า สี่สี่สาม ถึง สี่สี่สี่ เลือกอ่านค้นคว้าบทเรียนชีวิตเจเนซิส ตอนที่ เจ็ด ตอนที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด